เอามีตื่นเต้นอีกแล้ว
มันเป็นชุดที่ ขายส่งไปต่างประเทศค่ะชุดนี้
เอาชุดใหม่ชุดใหม่เนี่ย
ชุดใหม่ค่ะนี่วิทแท็กค่ะ
เป็น Made in USA ด้วยนะ นี่
Made in USA เป็นรุ่นเก่าค่ะเนี่ยตัวนี้ได้ตังค์มากเลย เท่าไหร่รู้ไหม
เป็นอะไรทำไมมันได้ตังค์
79 เหรียญ
โอ้
ตัวนี้
เอามาดูที่หน้าตา79
เนี่ยหน้าตา79 เหรียญค่ะ
ไม่ใช่ 79 บาทนะ79 เหรียญ
79 เหรียญค่ะท่านผู้ สวัสดีค่ะ Good Morning อเมริกาค่ะ วันนี้นะคะชีพจรลงใจนะคะ จะมารีวิวการส่งสินค้าค่ะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้สินค้าทั้งหมดที่ขายได้นะคะ ทั้งหมด 11 ชิ้นค่ะ คือกองอยู่ตรงนี้
โอ้ เสาร์อาทิตย์
นี่คือใช่เสาร์อาทิตย์คือสินค้าที่เราจะส่งวันนี้ค่ะมีทั้งหมด 11 ชิ้น
อันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์เราต้องส่ง
เสาร์อาทิตย์เราก็ไม่จำเป็นต้องส่งเนาะ
ใช่ เพราะว่า eBay อนุญาตให้ส่งได้วันจันทร์
แต่ถ้าซื้อวันนี้พรุ่งวันนี้ต้องผิดพรุ่งนี้ต้องส่ง
พรุ่งนี้ต้องส่งแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่คือมาวันจันทร์เลยรวบยอด
ส่งภายใน24 ชั่วโมง
ใช่ อันนี้ก็คือตัวแรกที่เราจะรีวิวนะคะ ที่เราขายได้เป็นกางเกงผู้ชายขาสั้น ยี่ห้อ Tommy Bahama ค่ะ
อ๋อปลาฉลามใหญ่ปลามารีน
เนี่ยปลาเนี่ยมาเลยแล้วก็เป็นลินินค่ะ ก็บอกแล้วไงคะว่าทุกครั้งที่รีวิวถ้าเป็นลินินน่ะหน้าร้อนจะขายได้
หน้าร้อนนะ
อันนี้เราขาย 29 เหรียญนะคะ
29 เหรียญ
เราก็จะทำให้ดูว่าทำยังไงในการส่งนะคะ
อืม
เราตอนแรกเราก็ต้องมาเช็คก่อนว่าโอเคสภาพปกติไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเสียหาย เราก็ต้องดู
ใช่ต้องเช็คอีกทีหนึ่งก่อนถ่ายเราก็เช็คอีกทีหนึ่ง
ใช่ก่อนที่จะส่งก่อนถ่ายเราก็เช็ค พอเราจะมาส่งเราก็เช็คโอเคเราก็พับให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ใช่
อย่างนี้นะคะ
โอ้ ครับให้เรียบร้อยวิธีส่งเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ แล้วก็พับดีๆ
อืม
นี่แล้วเราก็จะเอาถุงของเราอยู่นี่
โอ้อุปกรณ์พร้อมสำนักงานอยู่ตรงนี้
สำนักงานอยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือสำนักงานในการทำงานทุกครั้งนะคะ นี่แหละเงินล้านก็มาตรงนี้แหละค่ะ นี่ค่ะก็ใส่ถุงนะคะ ถุงนี้เราซื้อมาจากมันได้50 อัน ก็โอเคเลยเหรียญเดียว
99 store อืม
ก็คุ้มอยู่
เหรียญหนึ่งได้50 ถุง
เราก็แพ็คให้เขาอย่างนี้นะคะ ใส่เข้าไป
อืม
แล้วเราก็ติด ข้อความไปว่านี่ Hi there please be kind leave positive feedback เพราะว่า
อ๋อ
feedback เนี่ยมันสำคัญมาก
แต้มแต้ม
มันเป็นแต้มค่ะ
แต้มคนขายถ้าได้แต้มดีก็
ใช่ ของเรานี่3,000 กว่าแล้วนะ เนี่ย
โอ้กว่าจะได้3,000ตั้งหลายปีนะเพราะว่าขาย100
ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ
ชิ้นนี่บางทีคนเขาไม่ให้
เขาก็ไม่ leave ให้เรา
เขาไม่ให้
เราพยายามจะขอความเห็นใจจากเขาว่าช่วย leave positive ให้เราด้วย
feedback
บางคนขายไปบางครั้งเราขาย100
ถ้า
ชิ้นได้ positive มาไม่ถึงครึ่งนะ
อืม
ไม่ถึง50ตัว 50 เนาะ
เพราะฉะนั้นกว่าจะได้1,000 2,000 แต้มนี่
โอ้ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ ที่ได้เป็นพันหลักพันอย่างเงี้ยคุณคิดดูแล้วกันว่ามันยากขนาดไหน
เหมือนเราเนี่ยเราเวลาเราซื้อของเราก็ลงไอ้
เนี่ยเป็นแบบนี้นะคะ
feedback ให้ลูกค้า
เราก็ให้ขอความเห็นใจเขาหน่อยว่าช่วย leave ให้หน่อย เราก็เอาถุงอันนี้
อืม อืม
เป็นถุง envelope นะคะ
อืม
เราก็จะแพ็คใส่ให้เขาอย่างนี้
ถุงโพลีถุงโพลีเบาๆ
ใช่ถุงโพลีเบาๆนี่เราก็ปิด
กันน้ำ
อันนี้มัน seal แบบง่ายค่ะ easy มากเลยไม่ต้องเอาสกอตเทปมาติดนะคะ
ดึงปิดเองปิดเอง
ดึงติดเองเลย self
self seal
self seal เนี่ยค่ะ เป็นถุงเนี้ยได้แบบนี้นะคะ
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็จะมาชั่งค่ะ มาเลยค่ะมาซูมดูเลยค่ะว่าตาชั่งเป็นแบบนี้
อ๋อ อ๋อแต่ช่างก็ไม่ช่าง
ใช่ ตาชั่งว่าเท่าไหร่เราต้องอยู่ในกำหนดมาตรฐานของเขา
อืม
อันนี้นะคะ
ช่าง
นี่ อันนี้เป็นออน อันนี้เป็นพาวนะคะ
อืม
อันนี้ทั้งหมด 13 ออน
13 ออนก็
เราก็จะมาคลิกตรงนี้ 13 ออนนะคะ เข้าไปใน
อืม
ซื้อ shipping label นะคะ
อ๋อ นี่ก็มันเป็นแอปของ eBay เนาะก็ทำตามนี้เลยก็ไม่ยาก
ใช่เป็นแอปของ eBay ต้องทำตามระบบของเขาค่ะ
อืม
ห้ามนอกเหนือไปเลยไม่ได้ เราจะไปส่งเองหิ้วนี่ไปส่งเองไม่ได้ค่ะ
อันนี้พิมพ์จากตรงนี้
ใช่ อันนี้เราไม่ถึงพาวถูกไหมคะ เราก็มาเป็น 13 ออน
กด13 ใส่ตรง
แล้วก็ใส่เป็น 13 อันนี้โอเค
แล้วก็ติ๊กอืม
เรียบร้อย แล้วก็มาติ๊กเป็นUPS กาวอันนี้เขาขึ้นระบบใหม่ให้เป็นในไม่ใช่
อืม
first class เป็น Ground Advantage โอเคเนี่ยค่ะ ทั้งหมดมันก็ 6.44 ค่ะ ราคามัน 6.44 ค่าสแตมป์นะคะ เนี่ยค่ะ
อืม
นี่ที่เราต้องจ่ายให้กับไอ้ eBay นะคะให้กับไอ้
อืม
USPS อ่ะ
อืม
6.44 แล้ว
มันก็จะหักจากบัญชีเราเนาะ
ใช่ มันหักจากบัญชีเราเลยเขาลิงก์เลย
เพราะเราเปิดบัญชีมันก็จะลิงก์กันกับ account เรา
แล้วอันนี้คือไอ้ label ที่เราจะพิมพ์นะคะเนี่ยมีสองด้านสติกเกอร์เราใช้ได้สองครั้ง
สติกเกอร์
ไทเกอร์ลูก
โอ้ แม่ค้านี่ครบวงจรสำนักงานจริงๆเลย
ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้คือลูกชายต้องมาอยู่นี่ประจำค่ะอันนี้ลูกชายตัวใหญ่ลูกชายตัวเล็ก
โอ้มาเฝ้าแม่ทำงาน
พ่อแม่ทำงานทุกครั้งอย่างเงี้ยทุกวันทำเป็นอย่างนี้ค่ะ
อืม
เนี่ยแล้วก็กดสั่งปริ้นแต่เราจะไม่รู้ว่าวิธีติดสแตมป์นะคะ
มัน อ๋อมันออกมา
เดี๋ยวคอมพิวเตอร์ก็ปริ้นมาให้เรียบร้อย ง่ายค่ะ
อ๋อ
งานสบายสบายอยากจะทำวันนี้ก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำค่ะ
อ๋อเต็ก อ๋อแกก็คุณนายก็พูดได้ว่าทำจนชินแล้วไง
มันโอ้โห5 ปีแล้วค่ะท่านผู้ชมคะ
อืม มือใหม่ก็ทำแบบนี้แหละก็ค่อยๆทำไป
เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะมันจะเป็นที่อยู่ของลูกค้าเนี่ยค่ะ
อืม แล้วก็ที่อยู่เราข้างบน
ใช่ นี่ที่อยู่เราของข้างบนนะคะ ว่าอยู่ที่ไหน อันนี้ของลูกค้าเราก็ลอกสติกเกอร์มาติด
อันนี้ก็จะ พอเราจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่เขาหักจากบัญชีเราค่ะ
อืม
อันนี้คือเราซื้อแล้วนะเขาหักจากบัญชีเรา นี่ แล้วเราก็มาติด
ถ้าไม่มีเงินมันก็บอกว่าเงินไม่พอ
ใช่ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือสินค้าที่พร้อมจะส่งแล้วค่ะ
<laughs> อืมเอาไป ไปรษณีย์
เอาไปยื่นแค่ไปรษณีย์เราก็เอามาใส่ถุงค่ะ นี่คือถุงสำหรับส่งของของเรา เนี่ยเราก็เตรียมไว้ใส่ถุง
อ๋อ ก็มีหน่อยนึง
นี่ของคุณณัฐพงศ์ได้4ชิ้นไปละ
คุณณัฐพงศ์ได้4 ชิ้น
ของเราได้11เป็น15 วันนี้เฉพาะบ้านเรานะ
อืม
ได้15ชิ้นโอเค
อืม บ้านอื่นไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอก
แล้วคุณณัฐพงศ์มันมีอะไรที่ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> เอ้า เอ้า
นี่ค่ะ
เอามีตื่นเต้นอีกแล้ว
มันเป็นชุดที่ ขายส่งไปต่างประเทศค่ะชุดนี้
เอาชุดใหม่ชุดใหม่นี่
ชุดใหม่ค่ะนี่วิกแท็กค่ะ
เป็น Made in USA ด้วยนะ นี่
Made in USA เป็นรุ่นเก่าค่ะเนี่ยโอ้ยลูกชายอย่ากัดนะคะ
ยี่ ยี่ห้ออะไร
เนี่ยเบอร์นี่เท็กเซอร์
โอ้ดูนี่
บางคนเขาขายเป็นร้อยแต่เราไม่ขายเป็นร้อยเราขายแค่35เหรียญแต่เขาต่อเราขาย30แต่ส่งไปประเทศอะไรรู้ไหมคะ
โอ้
อิสราเอลค่ะ
โอ้
เราขาย worldwide นะขายทั่วโลกนะคะเพราะว่า eBay มีระบบใหม่มาให้เราขายได้ทั่วโลกแล้วทาง
ขายทั่วโลกใช่ใช่ใช่ เขา
eBay จะจัดการเองใช่
จัดการเขาเองเราส่งไปสำนักงานใหญ่เราก็จัดการเอง
ใช่แล้วเขาจะจัดการเราเนี่ยค่ะ
เออสะดวกไปเนี่ย
ดูสิเราขายได้ต่างประเทศอะอยู่นี่เราก็ขายได้เรื่อยๆแหละต่างประเทศอะยุโรปมั่งเอเชียมั่งญี่ปุ่นเงี้ย
อืม อืม ไทยเจอบ้างป่ะ
เม็กซิโกไทยยังไม่เจอ
อ๋อ
ไทยยังไม่เจอยังไม่เจอไทยยังไม่มีใครส่งเนี่ยค่ะ
อืม อ๋อดีนะ
เราก็จะแพ็คส่งไปอย่างดี
เอารีวิวแต่ละชิ้นดูสิเนี่ยว่าอันนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้
อ๋อ อันนี้ที่สอง
ได้เท่าไหร่ครับชิ้นนี้
อันนี้ได้30เหรียญแล้วลดให้เขา5เหรียญ
30 อืม
เพราะว่าเราซื้อมาเยอะไงอันเนี้ย
ค่าส่งประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ค่าส่งก็ประมาณเท่ากับอันเมื่อกี้เนี่ย
อืม6 7 6 เหรียญอืม
6 เหรียญ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ชิ้นที่สองนะคะ
อืม
อันนี้ก็ White House Black Market อันนี้ของเราเองแหละ
ไหน ขอดูนี่ดูยี่ห้อเผื่อมีคน
นี่ค่ะ
สนใจเอาไปขายใจไปยี่ห้อนี้ขายได้ใช่ไหม
แต่ก็ไม่แนะนำอ่ะไม่ค่อยได้หลายแต่อันนี้ถือว่าของเราเองไงเราใส่เบื่อเราก็มาขายเนี่ย
อืม อืม ขายของเก่ากินเนี่ย
<laughs> มันมีเยอะไงเสื้อผ้าอันนี้ที่สองนะคะ
อันนี้หนักไหมหนักไหม
อ๋ออันนี้ประมาณพาวอ่ะอันนี้ประมาณ 6.70
อืม
อันนี้ค่าส่งประมาณ6เหรียญกว่า
ขายเท่าไหร่ตัวเนี้ย
อันนี้ขายถูก20เหรียญเอง
อ๋อได้20
ไม่เป็นไรถือว่าเราใส่คุ้มแล้วไง
ใส่คุ้มแล้ว
แล้วก็รองเท้าคู่นี้ค่ะ
โอ้ยเอาทุกอย่างจริง
อันนี้ก็ของแม่ค่ะของตัวเอง
แม่ค้ายี่ห้ออะไรอ่ะ
ของไอ้ Soft Pack ใส่ดีดีแต่ว่าเรามีเยอะไง
อ๋อใส่ อืม
อันนี้ขายแค่15เหรียญ
15 เหรียญ
แล้วก็อันนี้ Robert Graham
เสื้อผู้ชายยี่ห้อนี้โอเคนะครับ
โอ้อันนี้ยี่ห้อนี้จำไว้นะคะ Robert Graham
อืม ถ้าเป็นลายลายยิ่งแพง
ลายถ้าเป็นลาย เราเคยได้ขายได้199เหรียญยี่ห้อเนี้ย
โอ้
มันเป็น limited edition
อ๋อรุ่นพิเศษ
มันเป็นลินิน
รุ่นพิเศษแล้วเป็นลินิน
ใช่จำได้ป่ะคราวนั้นน่ะเราขายได้199เหรียญ
อืมอืม โอ้โหไม่น่าเชื่อ
คนซื้ออ่ะ
อืม
เนี่ยอันนี้นะคะจำไว้นะคะยี่ห้อนี้
อันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่แบบเนี้ย
อันนี้ได้30เหรียญ
30 เหรียญ
29 เหรียญ
29 หักค่าส่งก็ได้20 กว่าเหรียญ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นอันนี้จะแม่โปโลค่ะที่เราขายได้ตลอด โปโลนะ
อืมโปโลรุ่นแปลกๆนี่ขายได้ดี
เนี่ย อันนี้เป็นรุ่นเก่าอันนี้โปโลกอล์ฟค่ะ
อ๋อโปโลกอล์ฟ
แล้วมันเป็นไซส์ใหญ่ด้วย
อืมถ้าไซส์ใหญ่ขายดีใช่ยี่ห้อนี้ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นี่ขายดี
ใช่ เนี่ย
มีตาม้าหรือเปล่าคุณนาย
อันนี้โอนี่ได้ต้อง38เหรียญนะ
38ใช่ไหม
พี่มีตามาข้างใน
หนักไหมค่าส่ง
อ๋อนี่มันเป็นกอล์ฟมันเป็นล็อกกอล์ฟเป็นเชสคริสเป็นคริส
อ๋อใช่ใช่ อืม ผู้เชี่ยว่
ไม หนักนะไม่ถึงพาว
ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ถึงเขาค่าส่งก็6 เหรียญเนาะ
อันนี้เป็นรีวายค่ะ
อ๋อรีวายก็ขายได้เหรอ
รีวายลินินผสมได้อยู่เป็นหน้าร้อนอาจจะเป็นลินินนะ
ถ้าเป็นลินินผสม อืมเป็นแปลก
แล้วพวกถ้ารีวายต้องซื้อพวก camo ค่ะ
ๆคาโม
camo ได้ตังค์ camo นี่คือลายทหารนะใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นขาสั้นขายาวขายได้อันนี้ขาย29เหรียญ
ที่เป็นลายทหารอืม โอ้มีทุกอย่างของผู้หญิงไม่ค่อยมีมีตัวเดียว สองตัว
บอกแล้วไงว่าเราไม่เน้นผู้หญิงเราจะไม่ขายของผู้หญิง
อืม
อันนี้ของอันนี้นานๆจะได้เป็นแบบโอ้โหหนักอึ้งเลย
ผ้าหนาเนาะ
โอ้นี่ได้38เหรียญนะ
38เป็นยี่ห้ออะไรอ่ะ
ของยี่ห้อ Abercrombie ไม่ค่อยได้ราคาหรอก
อ๋อยี่ห้อนี้ไม่ค่อยขายไม่ได้
แต่มันเป็นรุ่นเก่าไง
ต้องเป็นรุ่นเก่า
มันเป็นรุ่นพิเศษไง Twill Seven Pocket นี่ไง
อืมตากวางกวางเขาเรียกกวาง
ตากวางอ่ะคนบางคนเขาก็นิยมนะตากวางแต่เราไม่นะเนี่ย
อืม เมืองไทย เมืองไทยก็มีอยู่อ๋อค่าคาโก้
โอ้ cargo แต่ผ้าหนักมากผ้าแบบแข็งแรงอ่ะ
หนักน่าดู ค่าส่ง ค่าส่ง7 เหรียญ
โอ้นี่ก็ 7.10
อืม
แล้วก็อันนี้นี่ไงที่เราบอกเนี่ยโปโลอีกละ
เอาโปโลอีกแล้ว
คุณรู้ไหมโปโลตัวนี้ได้ตังค์มากเลย เท่าไหร่รู้ไหม
เป็นอะไรอะทำไมมันได้ตังค์
79เหรียญ
โอ้
ตัวเนี้ย
เอามาดูที่หน้าตา79
เนี่ยหน้าตา79 เหรียญค่ะ
ไม่ใช่ 79 บาทนะ79 เหรียญ
79เหรียญค่ะท่านผู้ชมคะตัวเนี้ย
มันพิเศษตรงไหนคุณนายเราก็งง
มันพิเศษตรงที่ว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เป็นผ้าถักเหรอ
เป็นผ้าแบบหนาขึ้นมานิดหน่อยอ่ะเป็นผ้าดีอ่ะผ้าแบบว่าเป็นสเวตเชิ้ตที่ดีอ่ะหนาเป็น sweatshirt full zip
อืม อ๋อ หนาหนา sweatshirt sweatshirt หนา ก็แค่นี้นี่เอง
เนี่ยค่ะคุณรู้ไหม79เหรียญนะ
อืมมันหนานิดนึงเนาะ
เนี่ย แล้วมันข้างในมันเป็น fleece
อืมอุ่น
เนี่ย อุ่น
แต่หนาโอ้ได้เกือบร้อย
เนี่ยคิดดู เนี่ย79เหรียญค่ะ
อืมถ้าใครเจอก็ ลงทุนเนาะ
ใช่ลงทุนซื้อ
สมมติเขาขาย10 เหรียญก็น่าลงทุนอยู่นะ
อ๋อเราซื้ออยู่แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราซื้อเราลงทุน
อืม อืม
เมื่อกี้ได้ Tommy Bahama ไปอันนี้ได้อีกแล้วค่ะ
อ้าว
เป็นลินินเหมือนกัน
เอาทอมมี่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน นี่ไง
อ๋อนี่ Tommy Bahama
ถ้าเป็นลินินนะคะท่านผู้ชมถ้าเป็น Tommy Bahama ลินินนะคะ
อืม
ซื้อเลย
อืมอืมโอเค
ได้ ตลอด
เอ้ยน่าลอง
อีกตอนเนี่ยเป็นลินินนะคะอันนี้เป็นลินิน 100% ค่ะก็ได้อันนี้ได้ตั้งเท่าไหร่นะ35 เหรียญ
โอ้
เราได้มา2 เหรียญ
อ้าวได้มาได้วันครึ่ง40%ก็มีเนาะบางทีได้ถูก
แล้วก็อันนี้คุณรู้ไหมคะว่า
ยังไม่รู้ครับ
มันเป็น
เพราะผมไม่เล่นของผู้หญิง
เขาเรียกว่าผ้าทวีตพวก ทวีตเป็นคล้ายๆสไตล์ชาแนลอะไรพวกนี้แต่อันนี้มันเป็นยี่ห้อของ
ผ้าทวิตไหนดูสิดูใกล้ๆสินี่
เนี่ยทาฮาริยี่ห้อนี้นะเป็นสูทยี่ห้อนี้ทำเป็นสูทเยอะเป็นสูทเป็นเดรสอะไรพวกนี้พวกทำงานค่ะ
อ๋อผ้าเป็นปุ่มปุ่มปั๊มปั๊มนี่แหละเขาเรียกทวิต
เนี่ยเขาเรียกผ้าทวีตค่ะเนี่ยค่ะผ้าทวีตผ้ามันจะออกสไตล์แบบคล้ายๆพวกเนี่ยค่ะ
อืมผ้าแบบนี้
high class อะ
อืม
แล้วออกมาเป็นพวกเนี้ยแล้วไงรู้ไหม มันขาดข้างในค่ะท่านผู้ชมแต่เราก็ขายตามสภาพเราบอกเขาไปแล้วว่ามันขาด
ใช่ใช่ต้องรายละเอียด
เนี่ย เราบอกเนี่ย
ต้องลงให้เขา
เราขาย39 เหรียญแล้วมันต่อมาเขาต่อมาเหลือ34เราก็เอา
ซับในขาด
เขาในขาดแล้วค่ะ แล้วอะไรรู้ไหมเราได้มาแค่เหรียญเดียวไงเราก็เลยโอเค
อ๋อ เออใช่ใช่บางวันก็สีหนึ่งเหรียญหนึ่ง
ใช่แล้วต้อง
เหรียญหนึ่งนี่เซตหนึ่งนี่เหรียญหนึ่งใช่ไหมเอ้าโอ้โหทำไมถูกกันนะ
ใช่ค่ะ มันวันลดราคาไง
วันที่ลดราคา
เราได้บังเอิญโชคดีเพราะว่า
อย่างวันนี้วันจันทร์นะ สีมีสีหนึ่งที่บาทเดียวเราก็ไปเอามาได้
เนี่ยทั้งหมดได้ทั้งหมด11 ชิ้นนะคะ
อืม
แล้วที่เราขายได้ว่าทั้งหมด11 ชิ้นนี้ได้มูลค่าเงินที่เราได้นะคะวันนี้ได้ประมาณเราจบอยู่เมื่อกี้367 เหรียญค่ะ
โอ้
วันนี้ทั้งหมด11 ชิ้นขายได้ทั้งหมด367 เหรียญนะคะเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์อ๋อรวมกัน
ได้367 เหรียญแต่ว่าขายได้ทุกวันค่ะ
อืม
วันมากวันน้อยแต่ว่าเสาร์อาทิตย์จะได้เยอะหน่อย
อืมใช่ วันนี้เยอะหน่อยเพราะว่าเรารวมส่งวันจันทร์เนาะแต่ปกติวันละสองสามชิ้น
รวมส่งวันจันทร์ได้ทั้งหมด วันนี้ทำงานได้2 วันได้367 เหรียญค่ะ
ไม่เห็นทำอะไรเลย
<laughs> นอน
<laughs> นอนเล่นกับหมาอยู่
เล่นกับหมา เนี่ยค่ะ
แต่ที่เราทำเราก็ไปใช่ไหม
ไป
วันจันทร์วันนี้เราต้องไปตอนบ่าย
ใช่แล้วก็เนี่ยค่ะไม่ใช่ว่าทำง่ายๆแบบนี้แต่เราสะสมมาไงประสบการณ์ค่ะ
อืม ลงไว้ไม่ใช่ขายได้เลย
ใช่
บางทีบางตัวเป็นปีก็มี
ใช่ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วขายได้เลยแล้วก็รอบางตัวก็รอนานเนี่ยอย่างตัวเนี้ยตั้งนานกว่าจะขายได้เนี่ย ตั้งนาน
โอเคสะสมความรู้ไปเนาะใครสนใจก็
ใช่ค่ะถ้าใครสนใจก็ตามที่รีวิวไป
แนะตามนี้เนาะก็ไม่ได้ยากเลยซื้อมาก็มาแพ็คส่งก็เครื่องชั่งก็ไม่กี่ตังค์
ไม่ยาก แต่เดี๋ยวยังไม่ได้รีวิวตอนถ่ายรูปให้ดูว่าทำยังไงแล้วก็
อืม อืมวันหลัง ก็รีวิวการถ่ายรูปการอะไร
อันนี้อีก10 ชิ้นเราก็จะส่งตามอันแรกที่เสนอให้ดูแล้วนะคะ
ทำแบบเดียวกัน
ทำแบบเดียวกันค่ะ
แล้วก็ใส่กล่อง
ใส่ในนี้ไป
แล้วก็ไปรษณีย์
แล้วคุณณัฐพงศ์เขาก็จะห่อพวกนี้ไปส่งที่ไปรษณีย์ค่ะ
ไปรษณีย์ไม่ไกลจากบ้านขับรถ2 นาที
ใช่ขับรถ2 นาที 3 นาที
ไปก็ไปโยนโยนเลย
โยนแล้วก็เสร็จเรียบร้อย
จบ ก็แต่ตังเขาเวลาซื้อในตังเขาจะโอนเข้าบัญชีทันที
โอนเข้าบัญชีเลยค่ะ
บัญชีเลย
เงินเข้าบัญชีทุกวันค่ะ
ถ้าคือถ้าเงินไม่เข้าไอ
เขาจะไม่ยอมให้จ่ายไอ้เขาจะไม่ยอมให้เราพิมพ์
เราจะไปพิมพ์ ในพิมพ์ก็ไม่ได้มันบอกว่ายังไม่จ่าย
ไม่ได้ ใช่
แต่ว่าเขาให้เวลา3 วันนะพอซื้อเสร็จ 3 วัน
ใช่
เอ้าคุณนาย มีเสื้อเนี่ยโอ้โหเขาใส่เสื้อสวยนั่นนี่
เดี๋ยวก็ท่านใส่เบื่อก็จะลงขายค่ะ
เสื้อหมีนี่ก็โปโลเหมือนกัน
โปโลหมีนะคะ
โปโลหมีอ๋อ
โปโลหมีค่ะก็ถ้าใส่เบือก็จะลงขาวอีกค่ะ
โอเค อืมโอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะจุ๊บจุ๊บอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะอ่ะลูกชายกดไลค์ครับอ่ะลูกชายครับอ่ะนี่ค่ะลูกชายกดไลค์กดติดตามกดแชร์เดี๋ยวลูกชายใหม่อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ
ใช่ใช่ อืมโอเค
รักจังเรียบร้อยแล้วค่ะงานของเราตอนเช้านะคะก็คือแพ็คของส่งให้ลูกค้านะคะสำหรับอาชีพแม่ค้าออนไลน์ eBay ของเรานะคะทั้งหมดที่เราแพ็ควันนี้นะคะก็ทั้งหมด15ชิ้นของดิฉันเองทั้งหมด11 ชิ้นของคุณณัฐพงศ์4เป็น15นะคะ ได้ทั้งหมดมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะกล่องอันนี้สำหรับของที่พร้อมที่จะเตรียมใส่ถุงเพื่อที่จะให้คุณณัฐพงศ์ไปส่งที่ไปรษณีย์นะคะเรามาดูซิว่ามันไปที่ไหนบ้างของเนี่ย อันนี้นะคะ ไปที่MD ก็คือแมริแลนด์ค่ะรัฐแมริแลนด์ของอเมริกานะคะ อันนี้ก็จะเป็นรัฐเท็กซัสค่ะประเทศใหญ่รัฐเท็กซัสนี่เท่ากับอเมริกาเท่ากับเมืองไทยเลยนะคะรัฐหนึ่งใหญ่มากแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น แคลิฟอร์เนียค่ะ CA แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อิลลินอย IL นะคะ นี่ก็แคลิฟอร์เนียอีกแล้วเพราะว่าแคลิฟอร์เนียนี่ซื้อเยอะเพราะว่าเขาเป็นรัฐใหญ่ค่ะนี่ก็แคลิฟอร์เนียอีกแล้ว อันนี้ก็โอ้นิวยอร์กค่ะอันนี้ไปไกลหน่อยส่งไปนิวยอร์กทาง East เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ฟลอริดา ฟลอริดาก็ไกลค่ะ นี่ก็จะเป็นอะไรนิวยอร์ก อันนี้ที่โอ้ DE รัฐเดลาแวร์ค่ะนานๆจะเจอนะเป็นรัฐเล็กๆค่ะเนี่ยเดลาแวร์ นี่ก็จะเป็นอะไรเนี่ย MN มินนิโซตาค่ะรัฐมินนิโซตานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเท็กซัส แล้วอันนี้ก็จะเป็น นิวเจอร์ซีย์ค่ะ ไปแล้วนะคะของทั้งหมดนี้จะส่งไปต่างรัฐแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมเก็บใส่ถุงเพื่อที่ให้คุณณัฐพงศ์ไปส่งค่ะโอเคค่ะนี่แหละค่ะคืองานของเราค่ะอาชีพแม่ค้าออนไลน์นะคะ คุณณัฐพงศ์แบกอะไรคะเนี่ยจะไปไหนคะ
อ๋อเอาไปไปรษณีย์
เอ้าของที่ลูกค้าสั่งเสร็จแล้วใช่ไหม
เออตัวเงินตัวทองเป็นเงินเป็นทองเอาไปส่ง
ได้ถุงหนึ่ง เป็นเงินเป็นทองใช่ไหมน่ะ
นี่คือการทำงานเหมือนกัน
โอ้การทำงานจะไปส่งไปรษณีย์ทำอย่างนี้ทุกวันใช่ไหม
ก็ทุกวัน
อ๋อ
วันนี้เยอะหน่อย
วันนี้ได้เยอะเนาะที่ถุงเบลอได้ตั้ง15ชิ้น
อืมประมาณได้ไม่ต้องใช้ถุงถือเอาก็มี
ใช่บางอันก็ชิ้นหนึ่งสองชิ้นนะ
ไปแล้วไปแล้ว
แต่ชิ้นเล็กนะไปแล้วนะ
ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะไปเปิดประตูไปเลย
ไปแล้ว จะไปเลยเหรอ
ไปเลยโอเค
ไปแล้ว
ลูกชายพ่อไปไหนลูกพ่อไปส่งของครับพ่อไปส่งของนะครับนั่นน่ะพ่อไปส่งของอุ้ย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 ลูกชายก็อยู่ตรงนี้นะคะ2ตัวค่ะโอเคนะคะบ๊ายบายครับบ๊ายบายก่อนลูก เอ้าดูพ่อออกไปนอกบ้าน